สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพาจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัว beleza Mist นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องเกี่ยวกับ อย่างพาเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าใช่ไหมคะในแต่ละวันนะคะ ก็คือเวลาที่เราแต่งหน้าเสร็จแล้วเราฉีดตัวเบเลซ่าเนี่ยค่ะ ใส่ตรงใบหน้าของเรา มันจะช่วยเรื่องหนึ่งเลยก็คือมีความชุ่มชื้นในใบหน้าของเรา และก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับป้องกันแสงแดด แสง UV จากโทรศัพท์ หรือว่าแม้กระทั่งเวลาที่เราเล่นคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเราจะนั่งบางคนนั่งอยู่ที่หน้าจออะค่ะทุกวันเลย มันก็ทำให้เราอะค่ะ เจอแสง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เวลาที่เราแบบ ออกข้างนอกแล้วหน้าเรามันเยิ้ม เราไม่มีเวลาที่จะแต่งหน้า เราสามารถใช้ตัวเบเลซ่านี้นะคะ ฉีดบนใบหน้าของเรา มันก็ทำให้ใบหน้าของเรานะคะ ว้าวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ก็พาก็อยากจะแนะนำอะค่ะสำหรับผู้คนที่แบบมีเวลาเร่งด่วน แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะมาแต่งหน้าใหม่นะคะ แนะนำเลยค่ะตัวเบเลซ่า Mist เลยค่ะ